ยาภรณ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสังคมไทยระบบการเชิดชูคนดีหรือคนที่มีความสามารถนี่ก็เป็นระบบหนึ่งนะคะที่ฉันอยากให้พวกเราทุกคนนะคะช่วยๆกันทำค่ะไม่เช่นนั้นนะคะเราจะแยกไม่ออกนะคะว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะคะนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆที่พอจะหยิบออกมาได้จากสภานะคะของเราค่ะวันนี้ยังจะมาพาคุยต่อนะคะกับสวรสนาค่ะเพราะยังมีประเด็นในสภานะคะที่พวกเราอยู่นอกสภารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจไม่สบอารมณ์แล้วบางคนถึงขนาดนะคะบอกว่าไม่ดูและไม่ฟังโอ้โหถ้าอย่างนี้แย่แล้วนะคะค่ะท่านสวค่ะสวัสดีครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคือพวกเราในฐานะที่เป็นประชาชนนะคะเวลาเราดูการอภิปรายในสภานะคะสิ่งที่เราคาดหวังแน่นอนเราอยากได้ การอภิปรายที่มีประเด็นชัดเจนนะคะแล้วเราอยากได้ความหลากหลาย
ค่ะ
ของผู้อภิปรายซึ่งในความหลากหลายนั้นเราก็อยากได้สัดส่วนของผู้หญิงเพิ่มด้วยแต่โดยความเป็นจริงเราจะเห็นน้อยนะคะ
คงไม่เป็นอย่างนั้นนะคะคงเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วถึงแม้ว่าสภาในการลุกขึ้นมาพูดเนี่ยจะถูกจำกัดด้วยเรื่องของเวลา
ค่ะ เวลาค่ะ
แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้จำกัดว่าผู้หญิงห้ามพูดนะคะ
เออ
มันขึ้นอยู่กับว่า คุณมีประเด็นที่จะลุกขึ้นมาพูดไหมคุณจะไฟท์คุณจะต่อสู้เพื่อที่จะได้ออกมาพูดในแต่ละเรื่องหรือเปล่า
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
คิดว่าอันนั้นจะเป็นเรื่องประเด็นมากกว่าค่ะ
ค่ะอย่างคุณคุณรสนาเนี่ยเนื่องจากมีประเด็นของตัวเองมาตั้งแต่ต้นก่อนเข้าก่อนเข้าไปในสภานะคะแต่ว่าในนักการเมืองอีกหลายๆคนที่เราก็เสียดายบทบาทนะคะเพราะเราเห็นว่าตอนนี้นักการเมืองหญิงเนี่ยการศึกษาสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ด้วยวัยนะคะ
ค่ะ
ด้วยอะไรนี่ก็เรียกว่านะคะกำลังเป็นวัยที่มีพลังเนี่ยเราเห็นว่ามันมันไม่ค่อย นะคะได้ ได้เห็นบทบาทที่ชัดเจนในสภาตรงนี้ถ้าพูดถึงวุฒิก่อนในในจำนวนวุฒิสภาซึ่งมีจำนวนผู้หญิงมากด้วยเนี่ยนะคะ มันเป็นยังไงคะคือ
คือคือส่วนใหญ่จะไม่ได้ไม่ได้จับประเด็นอะไรบางอย่างที่เป็น issue issue base คือไม่ได้จับประเด็น
อื มค่ะ
issue ที่เป็นการต่อสู้
ค่ะ ค่ะ
อย่างต่อเนื่องนะคะส่วนใหญ่ถ้าอภิปรายก็อาจจะอภิปรายในเรื่องที่ว่ากฎหมายเป็นฉบับเป็นเรื่องๆพวกนี้ไป
อืม เรื่องที่มัน เข้าไปในสภา
ในสภาใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นประเด็นที่อาจจะเป็นประเด็นทางสังคมที่มีผลกระทบอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีใครจับเรื่องนี้ต่อเนื่องสักเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่มีประเด็นที่จะลุกขึ้นมาพูดหรือแม้แต่การที่ทำบทบาทข้างนอกก็ได้ไม่จำเป็นต้องพูดในสภา
อืม ค่ะ ห้า
ก็ได้แต่เผอิญอย่างที่
ค่ะ
คุณแจ๋พูดนะคะว่าดิฉันเองอาจจะมีประเด็นที่สนใจติดตามมาตั้งแต่แรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอมาอยู่ในเป็นประธานคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาลซึ่งเวลานี้ดิฉันคิดว่าเรื่องธรรมาภิบาลเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
ก็ได้ข้อมูล อืม
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในแต่ละกรรมาธิการ เขาก็จะทำในเฉพาะเรื่องของเขาแต่พอในส่วนที่เป็นเรื่องธรรมาภิบาลปุ๊บเนี่ยมันเป็นแมทริก
ค่ะ มัน ค่ะ
คือมันสามารถเข้าไปยุ่งทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องเลย ค่ะเอ๊ะถ้าอย่างนี้ดิฉันแนะนำไม่ได้เหรอดิฉันก็แนะนำท่านสว ใช่ไหมในสภาที่คนยังไม่มีประเด็นมาขอประเด็นจากคุณไปได้นี่
ฮะ โอ้ถ้าเขาสนใจเนี่ยโอ้เยอะมาก
<laughs> ยินดีไหมคะ
ยินดีแน่นอน
นะคะทั้งสภาล่างสภาบนก็มาขอประเด็นไปได้เพราะนี่คือประเด็นจริงๆที่เกิดขึ้นในสังคมใช่ไหมคะ
ฮะยินดีแน่นอน ค่ะ ฮะ
ค่ะอันนี้ก็คือว่าโอเคเขาไม่ได้โดดเด่นมากหรือว่าประชาชนยังไม่เห็นบทบาทเขาเพราะว่าเขายังไม่ได้จับประเด็นอะไรที่เป็นประเด็นของตัวเขาเองนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในแง่ของการทำงานในสภาเนี่ยค่ะ เอ่อเมื่อเข้าไปทั้งสสนะคะแล้วก็สว ก็จะเห็นว่าทุกคนต้องไปเลือกกรรมาธิการแต่ละชุดที่ตัวเองสนใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนั้น ก็น่าจะแสดงบทบาทได้ไม่ใช่เหรอคะ เราก็ไม่ค่อยเห็นนะคะเหมือนกันอีกมันมันยังไงอะ
ฮะได้
<laughs> ค่ะ
คืออันนี้มันก็คือจริงๆก็ต้องบอกว่าสวเนี่ยนะฮะแม้ว่าจะ ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากจะทำงาน ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ของตัวเองเหมือนกัน
อื
จริงๆเขาอาจจะมีบทบาทนะคะในในกลุ่มพื้นที่
ม ในระดับพื้นที่
ของตัวเองแต่อาจจะไม่ได้จับประเด็นที่มันเป็นประเด็นระดับประเทศ
ค่ะ ระดับชาติ อ่าฮะค่ะ
ซึ่งจะไม่ทำให้คนรู้จักเขา
ในระยะหลังนี้เราก็ทราบว่าในสภานี่นะคะ ในเรื่องของการพัฒนาการทำงานในสภาหรือระบบรัฐสภาของเราเนี่ยเราเชื่อว่ามันแก้ปัญหาได้ถ้าเผื่อสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดนะคะเป็นผู้ที่เขาเรียกว่ามีคุณภาพเพียงพอเนี่ยเราก็ไม่ต้องมีการเมืองข้างถนนเราไม่ต้องมีการเมืองในส่วนอื่นๆถูกไหมคะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
แต่ว่าขณะนี้ที่เราเห็นสภาพที่เป็นจริงอยู่ก็คือว่ามันจริงๆแล้วการเมืองในสภานั้นนะกลับเป็นปัญหามากกว่า
ถูกต้อง
ก็คือว่าสภาร่มกลางคัน
ถูกต้องค่ะ
อภิปรายเรื่องหนึ่งไปพาดพิงเรื่องหนึ่งวีโต้กันเรื่องหนึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณรสนาคิดว่า
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
บรรดาเหล่าสมาชิกรัฐสภาที่มีอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาจะคิดไม่ได้เหมือนเหมือนกับที่ดิฉันวิจารณ์ไปแล้วเหรอคะว่าจริงๆแล้วมันน่าจะแก้เป็นสภาที่แก้ปัญหาสำหรับประเทศ
ถูกค่ะดิฉันคิดว่าจริงๆเราย้อนกลับไปพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะที่บอกว่านักการเมืองเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นวิชาชีพเดียวที่
ค่ะ
ที่ไม่ถูกเทรน
ไม่ อ่า
แล้วก็ไม่ถูกกำหนดว่าคุณมีจรรยาบรรณอะไรของวิชาชีพถ้าเราคิดว่านักการเมืองเป็นวิชาชีพนะฮะแต่เราไม่คิดว่านักการเมืองเป็นวิชาชีพ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าความหมายคำว่าสภาคืออะไร
เออ เออ <laughs> ค่ะ
จริงๆเขาบอกว่า ที่ประชุมใดที่ไม่พูดสัจจะเนี่ยที่ประชุมนั้นไม่ถือว่าเป็นสภานะคะ
โอ้ โอ้
เพราะฉะนั้นสภานี่หมายถึงคนที่จะเข้ามาพูดเรื่องของบ้านเมืองแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยวิธีแบบอารยะ
อืม
คือมาพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็แก้ปัญหาบ้านเมืองด้วยการที่คุณจะมีมติแต่เวลานี้เนี่ย
อืม
การเมืองในสภามันกลายเป็นเรียลิตี้โชว์
อ่า ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็ไม่ได้สนใจอะไรซึ่งคุณภาพเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้สภาค่อนข้างตกต่ำ
ค่ะ ค่ะ คือคือเมื่ออดีตเนี่ยเราอาจจะเห็นเพียงแค่อากัปกิริยาหรือสำนวนภาษานะคะที่อาจจะระคายหูหรือว่าเราบอกว่าเออเนี่ยแบบอย่างแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันออกมาในเชิงจะออกไปใช้กำลังแล้ว
ค่ะ ฮะ รุนแรงใช่ค่ะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพวกนี้มันไม่ได้บังตาเพราะว่ามันถ่ายทอดทีวีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ดิฉันก็เชื่อว่าระดับ ท่านที่เป็นนักการเมืองทั้งหมดก็ได้เห็นพร้อมๆกับประชาชนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีการยังไงคะที่จะทำให้ตื่นสักที
คือดิฉันคิดว่า
มันมันเตือนกันเองหรือมันมันมีระบบภายในกันเองไม่ได้อะคะ
คือดิฉันคิดว่าถ้าทำระบบนะคะ
ค่ะ
คืออย่างที่เมื่อเมื่อเมื่อได้พูดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะว่า นักการเมืองเป็นสินค้าที่ไม่มีอย.และสคบกำกับ
อืม
สินค้าทุกชนิดเวลานี้นะคะทุกคนเป็นผู้บริโภคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ประชาชนไม่ค่อยนึกว่าตัวเองเนี่ยเลือกตั้งเนี่ยเท่ากับเราเนี่ย
ค่ะ
ซื้อสินค้าในตลาดการเมืองนะคะ
อืมค่ะ
และสินค้าในตลาดการเมืองเนี่ยเป็นสินค้าที่เอาเปรียบเราปกติในสินค้าทั่วไปเรายื่นหมูยื่นแมวใช่ไหมคะ
เออ ฮะใช่
แต่ว่าสินค้าการเมืองเนี่ยนะคะเราจะต้องจ่ายไปก่อนคือเราต้องโหวตไปก่อน
เอ อถึงจะได้ใช้ทีละ <chuckles> ค่ะ
แล้วสินค้าค่อยส่งมอบทีหลัง
เออ
สินค้าต้องบอกว่าจริงๆนักการเมืองไม่ใช่แปลสินค้าตัวเขาไม่ได้เป็นตัวสินค้าแต่หมายถึงเขานี่เป็นเพียงเครื่องมือ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะส่งมอบถ้าเราบอกว่าเราต้องการนักการเมืองเพื่อที่จะส่งมอบ
อืม ค่ะ
เอ่อความยุติธรรมความสุขหรือ
ค่ะ
ความเป็นธรรมทั้งหลายของสังคมให้กับเรา
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าตัวนั้นที่เราเลือกไปเนี่ย
เออมันมีคุณสมบัตินั้นไหม
ก็ได้ส่งมอบสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า
อื
ประชาชนเคยถามไหมว่าตัวเองเลือกนักการเมืองไปเพื่ออะไร
ม เออ อา
หรือว่าเป็นความชั่วที่จำเป็นคือไม่รู้อะก็ต้องเลือกอะ จะอะไรก็ตามก็ต้องเลือกเพราะเราถูกบังคับให้ต้องเลือก
อืม ค่ะ อืม
แต่เราไม่มีทางเลือกอื่นเหรอว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะตรวจสอบสินค้าที่เราเลือก
ค่ะ
ว่าเอ๊ะคุณเขียน
อืม
ในฉลากของคุณว่าไงบ้าง
ค่ะ อืม
แต่นักการเมืองเนี่ยเขาก็เข้าใจจิตวิทยาของผู้บริโภคนะคะ เขารู้ว่าผู้บริโภคชอบของแถมเพราะฉะนั้นถ้าเวลาช่วงเลือกตั้งเขาก็จะประชานิยมกันสุดลิ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวก็รถเมล์รถรถเมล์สี่พันคันใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
หรือไม่ก็รถไฟฟ้าสายสีแดงสีม่วงสีอะไรของคุณไปเรื่อย
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นี่ก็เป็นของแถมนะฮะแต่ของแถมนี่เป็นเงินของเราทั้งนั้นแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนเนี่ยคิดแบบพวกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ยอมจำนน
ค่ะ
คือเรามีความรู้สึกว่านักการเมืองคอร์รัปชันเราแก้อะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาให้อะไรเรามา
อืม
ก็เอา ดีกว่าไม่ให้ดีกว่าไม่ได้เลยเลย อันนี้เป็นความคิดแบบยอมจำนนแต่ดิฉันคิดว่าถ้าหากว่าเราจะทำให้การเมืองดีขึ้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดิฉันเสนอไปเยอะแล้วแต่ไม่มีใครเขาทำหนึ่ง
อืม อืม อืม
สินค้าเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องมีฉลากคุณต้องบอกคุณสมบัติ
ค่ะ
ต้องบอกองค์ประกอบ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ธุรกิจบริษัททุกแห่ง
ฮะ
พนักงานต้องมีโปรไฟล์ของตัวเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอืม
บริษัทที่เข้าตลาดหุ้น
ค่ะ
ต้องมีโปรไฟล์ของบริษัทว่าบริษัทของคุณดีขนาดไหนมีธรรมาภิบาลขนาดไหนคนอยากจะมาซื้อหุ้นคุณหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม อืม
แต่ทำไมนักการเมืองไม่เคยมีโปรไฟล์
ค่ะ
ทำไมเราทำ
ก็